สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม E-TECH ไกด์ ครับ
ผมนายวราพงศ์ครับ
ผมนายบรรจบสารวีครับ
ผมนายกิตติทองเย็นครับ นี่คือหน้าตาของโปรเจกต์แล้วนะครับ จุดมุ่งหมายของโปรเจกต์แล้วครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลของวิทยาลัยให้กับบุคคลภายนอกครับ เพื่อความสะดวกสบายครับในการหาข้อมูลของวิทยาลัยครับ เพื่อการนำเสนอข่าวสารของวิทยาลัยนะครับ วิธีการใช้งานครับ เราออกแบบหน้าตา user interface ครับ ให้เป็นไอคอนที่สามารถใช้งานได้ครับ อันนี้คือหน้าของจะเป็นเมนูต่างๆนะครับ อันนี้คือประวัติของวิทยาลัยนะครับ ซึ่งเราจะรวบรวมประวัติของวิทยาลัยไว้ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งวิทยาลัยครับจนถึงปัจจุบันนะครับ สถานที่ในวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นภาพของวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีชื่อบอกนะครับ ข่าวสารของวิทยาลัยครับ ก็จะเป็นข่าวสารภายในวิทยาลัยครับ ซึ่งจะมีการอัปเดตตลอดเวลา ติดต่อในวิทยาลัยนะครับ คือเบอร์ติดต่อภายในวิทยาลัยครับ
กูทำเนี่ย
อ๋อ นี่ครับ ในนี้จะรวบรวมเบอร์ของคณาจารย์ในวิทยาลัยของเราทั้งหมดนะครับ เพื่อง่ายต่อการติดต่อโดยตรงนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการรับสมัครเรียนนะครับ ของภาคปกติ ซึ่งจะทำให้เราคนที่มาดูแบบภายนอกครับ สามารถรู้ข้อมูลวิทยาลัยครับ ว่ารับสมัครเมื่อไหร่ แล้วก็เรายังมีรับสมัครแบบภาคทวิภาคีครับ เครื่องแบบของวิทยาลัยครับ เป็นเมนูเพื่อให้นักศึกษาวิทยาลัยสามารถดูระเบียบของวิทยาลัยครับที่ถูกต้องครับ
ไอ้สัตว์เขาที่ไหนสวยป่าวะทำไมอ่ะไอ้เกมมันกลับก่อนไงอ้าวแล้วมันรีบกลับไปไหนอ่ะ
E-Tech Gallery นะครับ เป็นรูปภาพแวดล้อมในวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ
แล้วมึงติดไอ้สวยมึงสอบไอ้โอที
ไม่ได้
ใช่ ในบรรลัยอยู่แต่มันจะได้รู้ไงว่า
ข้อเสนอแนะของโครงการนะครับ โปรเจกต์เราต้องทำมาออกแบบเพื่อออฟไลน์ครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานครับ โดยไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตนะครับ
ไม่ให้เขาดูเลยวิดีโอ
2 location นะครับ เพราะตอนนี้ location ของเรายังไม่สามารถเข้าไปดูพื้นที่ในวิทยาลัยได้โดยรอบครับ
แอมที่มันไม่เท่ากัน
อีเทคไกด์ขอจบการนำเสนอ
ไม่ดูของเก่าว่ามันใช้กี่แอม
ครับ
มันใช้